มีตัวใหญ่ขยับอยู่ นี่กัด โดนเดี๋ยวปลาช่อนตัวเนี้ย เฮ้ยปลาช่อนกัดว่ะนะเจ๊ ปลาช่อน แสดงว่าแม่งปลาช่อนทั้งนั้นเลยอ่ะ ยังตัวนี้ตัวใหญ่ ยัง เอาว่ะ ใสสวยเลย เนี่ยตัวเหลืองเลย ฝากจ้าเอ๋คิดว่าไม่ได้ถ่าย <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายนี่ตัวที่2แล้วนะฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะกัดโคตรดีเลย สุดยอดมากครับผมเราลองดูกันต่อคลองลอกใหม่คลองใหญ่ มันมีทั้งปลาช่อนและชะโดเลยนะครับก็โอเคเลย สุดยอดครับผม